สวัสดีครับ ผมนายทิติวัฒน์วงศ์สุริยพัฒน์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านยุบเสลียง ตำบลกุดตะเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี หลังจากที่ผมและสมาชิกนะครับได้ร่วมอบรมโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เราก็ได้นำความรู้นะครับมาใช้นะครับ ก็คือเรานะครับได้จัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักขึ้นมานะครับ ที่หมู่บ้านของเรานะครับ เพื่อนำไปใช้ในระดับหมู่บ้านแล้วก็ ตำบลนะครับ เพื่อแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับ หรือว่า ท่านใดนะครับที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ผักจากเรานะครับ ก็สามารถมาขอได้ และเงื่อนไขก็คือว่าสามารถ เอาเมล็ดพันธุ์ผักของเราไป แล้วก็ นำเมล็ดพันธุ์ผักมาคืนนะครับ ถ้า ไม่มีตอนนี้นะครับก็คือได้ผลผลิตก่อนถึงนำมาคืนนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปปลูกในพื้นที่ของตนได้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ทดลองนะครับ หรือว่าพื้นที่สาธิตที่ผมมีอยู่ก็เป็นสถานที่สาธารณะนะครับ ก็คือสระหลวงประจำหมู่บ้านของเรานะครับ ก็คือหมู่บ้านยุบเสลี่ยงนะครับ ซึ่งเป็น ที่สาธิตนะครับของ ในการปลูกผักนะครับของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้ระดับตำบลนะครับที่ จะทำนะครับ ก็มาดูตัวอย่างได้นะครับ และเราก็มีการสาธิตนะครับทำปุ๋ย EM นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้แจกจ่ายให้กับสมาชิกนะครับ ทุกหลังคาเรือนนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังส่งเสริมนะครับ ให้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็ ไก่ไข่ไก่บ้านนะครับ เราก็มีอาหารนะครับที่บริโภคในหมู่บ้านแล้วก็ระดับตำบลนะครับ และ ตำบลกุดตะเพชรนะครับ ก็เป็นตำบลต้นแบบนะครับ ในการปลูกผักกินเองนะครับ ลืมโค้ดถ้ามีการปิดประเทศนะครับ ปิดหมู่บ้าน ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถอยู่ได้นะครับ เนื่องจากตำบลกุดตะเพชรนะครับ มีผักมีอาหารนะครับ พร้อมที่จะไว้บริโภคนะครับ ที่สามารถเลี้ยงตนเองได้ครับ